สวัสดีค่ะมาพบกับเอกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เอจะพาทุกท่านนะคะ มาชิมอาหารพื้นถิ่นของดีของอร่อยของตลาดโรงพักเก่าสรรพยาของเราค่ะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชิมนะคะ อาหารอร่อยนะคะ ของตลาดโรงพักเก่าสรรพยา ซึ่งเมนูนี้รับรองเลยว่าเด็ดและแซ่บอย่าบอกใครค่ะ ก็คือเมนูปลาร้าทรงเครื่องนั่นเองนะคะ หรือปลาร้าทอดเมืองสรรพยานะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของแม่ครัวชุมชนนะคะ ซึ่งเขาจะนำปลาสวายสดๆจากแม่น้ำนะคะ มาหมักคลุกเคล้ากับข้าวคั่วนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะ แล้วก็มีน้ำซอสนะคะ เป็นน้ำเคี่ยวนะคะ ใช้น้ำตาลน้ำมะขามเปียกนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของแม่ครัวอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งเราจะทานคู่กับเครื่องเคียงก็คือผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติจะแซ่บและเด็ดขนาดไหนค่ะ อืม ว้าวมากบอกเลยเมนูนี้ รสชาติแบบว่ากลมกล่อม รสชาติของน้ำซอสแบบว่าซึมเข้าไปกับเนื้อปลาแล้วทำให้มีความรู้สึกว่ารสชาติมันปลาร้าตัวปลาร้ามันเด่นขึ้นมาขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีความหอมของข้าวคั่วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเมนูนี้นะคะ ถ้าท่านคนไหนที่อยากจะรับประทานนะหรืออยากลองมาชิมนะคะ ก็มาชิมได้ที่ตลาดถนนคนเดินนะคะ ซึ่งถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะอัปเดตแจ้งกันอีกทีนะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ เราสนนราคาอยู่ที่เซ็ตละ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จะบอกว่าว้าวมากสุดๆ ชิมอาหารคาวไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชิมขนมมั่งค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ยกสินค้ามาสองอย่างค่ะ ก็มีข้าวเกรียบออนลอยน้ำหรือข้าวเกรียบงาดำนะคะ แล้วก็ขนมหน้างานกุยหลี ซึ่งเป็นขนมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะคะ ซึ่งทั้งสองขนมนี้นะคะ ก็จำหน่ายอยู่ในตลาดถนนคนเดินของเรา หรือถ้าใครมาในวันธรรมดานะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อนะคะ แล้วก็ช็อปนะคะ ขนมหน้างานกุยหลีได้นะคะ มีจำหน่ายนะคะ ภายในตลาดของเรานะคะสองร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ขนมหน้างานกุยหลีนะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะสามขนาดค่ะ เล็กกลางและใหญ่นะคะ ซึ่งมีหลายไส้ก็คือในวันนี้ที่เอามาชิมก็คือไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ แล้วก็มีไส้ฟักไข่เค็ม ไส้มะตูม แล้วก็ทุเรียนไข่เค็ม ใครชอบไส้ไหน สามารถมาเลือกซื้อกันได้ค่ะ แล้วก็สำหรับข้าวเกรียบออนลอยน้ำหรือข้าวเกรียบงาดำนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นแป้งเฉพาะนะคะ ของคุณป้าดำนะคะ ซึ่งเป็นวิทยากรฐานเรียนรู้ของเราด้วยค่ะ ซึ่งป้านะคะเขาจะใช้แป้งนะคะคลุกเคล้ากับมะพร้าวนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าว แล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นสูตรเฉพาะก็คือน้ำตาลโตนดค่ะ ซึ่งว่าข้าวเกรียบของเรานะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำตาลโตนดและทำให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวจะพามาชิมกันนะคะ เริ่มจากข้าวเกรียบก่อนเลย อืม แป้งเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็มีความหอมของมะพร้าวและน้ำตาลโตนดค่ะ อร่อยค่ะ มาลองขนมปุยหลีกันบ้าง โหจะบอกว่าแป้งนุ่มนะคะ แล้วก็ไส้เต็มมากนะคะ อันนี้เป็นไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ หอมมาก อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม จะบอกว่าสัพยานะคะ มีของดีทั้งคาวและหวานนะคะ จะบอกว่ารสชาติเด็ดไม่แพ้ใครค่ะ เป็นเมืองรองแต่อาหารการกินเราไม่เป็นรองค่ะ วันหลังนะคะ เราจะพาทุกท่านไปชิมอะไรหรือไปช็อปอะไร แล้วจะพาทุกท่านไปกันอีกนะคะ แล้วก็ช่วงสัพยาพาชิมในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วค่ะ ติดตามเราได้ในคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามเราได้ที่เพจวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเมืองสัพยา อุ๊ยนี่ค่ะ หรือไป subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานะคะ กับ sapphaya night market นะคะ วันนี้นะคะเอแล้วก็ชุมชนตลาดโรงพักเก่าสัพยาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย